ราวกับวันเวลานั้นโผบิน ไม่เคยคิดว่าเราต้องจากลา และสุดท้ายวันนี้ไม่มีน้ำตา จะมีแต่ยิ้มกันไป ให้อย่างน้อยรับรู้ว่าครั้งหนึ่ง เราได้เคยแบ่งปันหัวใจ ดังดอกไม้เล็กๆที่เกิดข้างใน เพื่อเริ่มต้นการเดินทาง เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะพาไปพบอะไร ก็ยิ้มรับไปกับมัน เก็บความฝันของเราเอาไว้นานๆเพื่อวันที่เธอต้องการกัน ในวันที่ลา เวลาที่ท้อ ยังมีใครตรงนี้ที่เขาเฝ้ารอ
สนับสนุนโดย ยาดมสมุนไพรตราโบแดงมีสูตร2ขวดสีแดงแล้วนะ รู้ยัง
ยาแก้ท้องเสียตราโบแดง รับประทานง่าย พกพาสะดวก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการทำดีได้ดีค่ะทุกวันพฤหัสนะคะเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง 7 HD ค่ะ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไม่แน่ใจที่บ้านคุณผู้ชมมีคนป่วยไหม ถ้าบ้านไหนมีคนป่วยอ่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากป่วยติดเตียงเขาบอกว่าต้องใช้คนดูแลอีก2 คน เสียไปเลยทำมาหากินไม่ได้ต้องเฝ้า แล้วบรรยากาศตลอด24 ชั่วโมง ทุกวันไม่มีวันหยุดต้องอยู่กับคนป่วย เขาบอกบรรยากาศในบ้านมันไม่มีทางจะสดใสหรอกค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวมีความรู้สึกว่าคนป่วยเองก็ไม่มีความสุข สุขภาพจิตเสียคนเฝ้าก็เหนื่อยไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง เดี๋ยวไม่อยากใช้คำว่า บ้านหลังนั้นเหมือนนรกค่ะ แต่แขกรับเชิญของเดียนนะคะมีความสามารถค่ะ สามารถทำบ้านหลังนั้นให้กลายเป็นสถานที่ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขความล่าเริงจนกระทั่งถึงขนาดเอาไปโพสต์ให้คนดูแล้วก็มีแต่คนชื่นชมค่ะ แล้วก็โพสต์ของเขานะคะใช้ชื่อว่าความสุขของเบลคุณผู้ชมไปชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะไอซ์นะคะ วันนี้ไอซ์จะพาอาจารย์ยิ่งศักดิ์และคุณผู้ชมมาพบกับบ้านหลังหนึ่งค่ะ บ้านหลังนี้จะมีหญิงสาวคนหนึ่งที่หัวใจแข็งแกร่งค่ะ ดูแลคุณพ่อที่ป่วยติดเตียงอยู่ค่ะ และเขาคนนี้นะคะได้อัปโหลดคลิปน่ารักน่ารักลงโซเชียลมีเดีย มีผู้ติดตามมากกว่า 200,000 กว่าคนค่ะ เขาคนนี้คือคุณเบลนั่นเองค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณไอซ์สวัสดีค่ะเบลเองนะคะจากช่อง TikTok ความสุขของเบลค่ะ
ได้ชมคลิปน่ารักของคุณเบลแล้วนะคะในโซเชียลมีเดียค่ะเลยอยากจะขออนุญาตเข้าบ้านได้ไหมคะ
ยินดีมากๆเลยค่ะนั้นไปกันเลยไหมคะ
ไม่รู้เลย
ขอบคุณที่ดูแลยอนะ
อ๋อ
ไม่ดูแลยอให้หนูดูแลใครล่ะคะ
เดียน นับถือจิตใจของลูกสาวคนนี้จริงๆค่ะคุณผู้ชมคะท่ามกลางความรู้สึกและบรรยากาศแบบนี้ก็ทำชีวิตเขาได้ล้านลันลามากจนเรามีความรู้สึกว่า ถ้าฉันจะมีลูกสาวหนึ่งคนฉันอยากมีแบบนี้จริงๆขอต้อนรับค่ะน้องเบลนายนาสุขเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์สวัสดี
สวัสดีค่ะลูก ตายแล้วหนูน่ารักมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันอยากได้เป็นลูกสาวฉันน่ะ
เอาหนูไปเป็นลูกสาวได้เลยค่ะอาจารย์
จริงเหรอคะแล้วใครจะดูแลพ่อหนูล่ะ ใช่ไหมคะอาจารย์ถามหนูหน่อยสิคะหนูโพสต์ความสุขของเบลใน
ค่ะ
TikTok ใช่ไหมคะโพสต์นานหรือยัง
ค่ะ เกือบเก้าเอ้ยแบบหนึ่งเดือนหนึ่งปีค่ะหนึ่งปีละ
ประมาณปีหนึ่ง
ใช่ก็ตั้งแต่คุณพ่อ
ตั้ง แต่คุณพ่อป่วยหนูขาเล่าให้ฟังหน่อยพ่อเป็นไรอะทำไมถึงป่วยแบบเล่าเลยอยากรู้เล่าได้ใช่ไหมคะลูก
ป่วย ได้ค่ะอาจารย์ เล่าได้ค่ะเล่าได้เลย
ค่ะค่ะเชิญค่ะ
คือคุณพ่อหนูเป็นสโตรกค่ะเส้นเลือดก้านสมองแตก ก็คือตอนที่เป็นแรกๆคุณหมอก็แจ้งว่า เส้นเลือดก้านสมองแตกนะคุณพ่ออาจจะไม่รอด
อืม
อืม
คือขอโทษนะคะเป็นความดัน
ค่ะ ใช่ค่ะเริ่มจากความดันแล้วก็เบาหวาน
เดี๋ยวนี้นะคะอาการสโตรกหรือโรค NCD เกิดขึ้นเร็วนะคะคุณพ่อ60กว่าเดี๋ยวนี้เดียนได้ข่าวว่า40-50ก็มีอาการกันแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ประมาทมันมีอาการอะไรที่แบบ
ใช่ค่ะ ใช่
บอกมาล่วงหน้าไหมคะ
ถ้าก่อนที่จะเป็นสโตรกอะค่ะประมาณ4วันก่อนหน้านั้นคุณพ่อมีอาการชาบริเวณมุมปาก ด้านซ้าย
อืม
เขาชาที่มุมปากนิดเดียว
ค่ะ
แล้วก็เหมือนแบบ ทำไมปวดหัวหน่อยๆคือตัวหนูเองอะหนูไม่เข้าใจคำว่าสโตรกไม่เคยรู้จักเลยว่ามันคืออะไร แล้วก็ พอเวลาผ่านไปแล้วคือหนูก็แบบอ่ะยอจ๋าเดี๋ยวหนูจะซื้อวิตามินดีๆให้นะหนูคิดว่ายอเป็นโรคขาดวิตามินคือที่หนูเคยรู้จักก็คืออาการชาอาจจะขาดวิตามินได้หรืออะไรแบบนี้ ก็คือตัดสโตรกไปเลยณตอนนั้น
อืมอืม
แล้วพอ4วันนะคะอาจารย์6 โมงเช้าเขาโทรมาวิดีโอคอลคุยเล่นกับหนูอยู่เลยบอกว่า น้องเบลทำอะไรอยู่นู่นนี่นั่นคุณพ่อหนูวิดีโอคอลโทรมาประมาณ7 โมงกว่าๆหนูไปส่งลูกที่โรงเรียนแล้วมีอยู่สายหนึ่งโทรเข้ามาเป็นวิดีโอคอลเหมือนกันเป็นคุณพ่อหนูหนูก็แบบอ่ะคุณพ่อวิดีโอคอลมาทำไมอะไรอย่างงี้พอหนูรับสายปุ๊บเขาก็หน้าเขาซีดมากหน้าเขาแบบ ช่วยด้วยลูกยอมไม่ไหวแล้ว คือสายนั้นแบบอยู่ในหัวใจหนูอยู่เลยอาจารย์ แบบหนู ทำอะไรไม่ถูกแต่ตอนแรกๆเลยหนูคิดว่าคุณพ่อเล่นเพราะว่าถ้าคนไม่ไหวจริงทำไมโทรวิดีโอคอลมาได้อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยย้ออย่าล้อเล่นหนูแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยย้อบอกว่า ย้อไม่ล้อเล่นลูกมาช่วยย้อหน่อยย้อไม่ไหวแล้ว แล้วย้อก็
ทำไมหนูเรียกคุณพ่อว่าเยอะ
ตามหลักศาสนาอิสลามที่คุณพ่อไปทำฮัจญ์ <laughs> ค่ะโชคดีมากที่คุณพ่อสามารถโทรหาเพื่อนของคุณพ่อที่อยู่ใกล้แถวนั้นได้อีกหนึ่งสาย
<coughs> อ๋ออ๋อค่ะค่ะอ๋อค่ะโอเคค่ะเข้าใจค่ะ อ่ะ
หนูก็ ทำอะไรไม่ถูกแล้วค่ะอาจารย์
รีบกลับบ้านเลย
รีบกลับบ้านรีบกลับบ้านแล้วพอหนูมาถึงบ้าน รถพยาบาล1669มารับคุณพ่อค่ะ
ก็เรียกว่ายังถึงโรงพยาบาลได้อย่างว่องไว
แล้วหนูก็ย้อนดูกล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิดที่หนูเห็นคือภาพที่หนูเห็นคุณพ่ออยู่ในห้องน้ำแล้วคุณพ่อก็ คลานออกมาที่เสาบ้านอาจารย์ มันเป็น คลิปเนี้ยหนูอัดเอาไว้แต่หนูไม่สามารถเผยแพร่ได้เพราะว่ามันสะเทือนใจหนูมากๆแต่มันยังอยู่ในหัวใจหนูหนูว่าต้องอัดวงจรปิดเพื่อให้คุณหมอดูในระยะเวลาที่เขาล้ม
อืม ควรจะให้เขาเห็นค่ะ
ใช่ว่าล้มตอนไหน
หัวไม่ได้กระแทกไม่ได้อะไรต่ออะไร
ใช่ค่ะ ตอนที่อยู่ในห้อง ICU วันแรกเลยอะค่ะคุณหมอก็บอกให้ทำใจนะเพราะว่าคุณพ่อแตกที่ก้านสมองบวกกับอายุของท่าน
อืม
ตรงก้านสมองจะเป็นสิ่งที่ควบคุมการทำงานของการเต้นของหัวใจค่ะแล้วก็การกลืนแล้วก็การเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายซึ่งเหมือนเป็นจุดกลางของร่างกายที่สำคัญที่สุดคือตรงนั้น
อืม
คุณหมอก็บอกว่า ถ้าหากว่าเขารอดโอกาส ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจตลอดชีวิตมีนะ หรืออีกทางหนึ่งก็คือเป็นเจ้าชายนิทราตอนนั้นคุณหมอให้โจทย์มาแค่นี้ ค่ะ
หนูคิดอะไรไหมคะตอนนั้นการตัดสินใจของหนูทั้งๆที่หนูยังไม่ได้ฟังสรุปจากหมออีกครั้ง
หนูมีความหวังค่ะ หนูอยู่ด้วยความหวัง ไม่ว่าคุณพ่อจะเป็นยังไงก็ตามหนูจะดูแลท่านให้ดีที่สุด จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด แค่นั้นเลยค่ะอาจารย์
และในที่สุดหมอก็มาบอกว่า
คุณพ่อรอดแล้วนะ 14 <laughs> วันอาจารย์
ค่ะ คุณผู้ชมคะพักสักครู่ค่ะเราได้คุณพ่อกลับมาแล้วแต่ช่วงหน้าเราต้องคุยกันนะคะคุณพ่อกลับมานอนอยู่บนเตียงไม่สามารถเดินเหินได้ ชีวิตของเบลเปลี่ยนไปเป็นคนละคนค่ะคุณผู้ชมคะสักครู่เดียวค่ะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจะเก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้
สนับสนุนโดย
ยาระบายชนิดแคปซูลเป็นยาระบายบรรเทาอาการท้องผูกสมุนไพร12 ชนิด
ยาดมสมุนไพรตราโบแดงมีสูตร2ขวดสีแดงแล้วนะ รู้ยัง
กลับมาช่วงที่2นะคะของรายการทำดีได้ดีคุณผู้ชมคะน้องเบลบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะเลี้ยงดูคุณพ่อให้ดีที่สุดจะดูแลให้ดีที่สุด และในที่สุดคุณพ่อก็กลับมาให้หนูดูแล
ค่ะ
แต่กลับมาในสภาพไหนคะ
อ่า ทำอะไรไม่ได้เลยค่ะเจาะคอด้วย ตอนแรกคือเอาจริงๆคือก็ เหมือนจะไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้ว ช่วงแรกๆแล้วหนู
เคยมีแวบหนึ่งในใจไหมถามจริงๆ
ว่า
ถ้ากลับมาแล้วดูแลตัวเองไม่ได้คุณภาพชีวิตเขาไม่มีความสุข เราปล่อยเขาไปดีกว่าไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เคยคิดเลย
ไม่เคยคิดเพราะว่าหนูไม่สามารถตัดสินชีวิตไทยแทนใครได้
ค่ะ นี่คือหลักของศาสนาของหนูต้องแล้วแต่พระเมตตาขององค์พระอัลเลอฮ์
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ถูกต้องนะคะหนูเป็นลูกคนเล็กใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วมีพี่น้องอีกกี่คนคะ
มีพี่น้องทั้งหมด4คนค่ะ
ต่างคนก็ต่างมีภาระมีความวุ่นวายหมดมีหนูคนเดียวเท่านั้นที่อยู่กับพ่อ
ใช่ ใช่เราคุยกันค่ะหนู
คุยกันทั้งหมดก็เลยหนูก็เลยต้องยอมเสียสละ ทิ้งงานทิ้งการทิ้งทุกอย่าง
อืมหนูไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องเสียสละค่ะอาจารย์เพราะว่าหนูว่าอยู่ตรงเนี้ยหนูว่าหนูได้เปรียบกว่าใครเพื่อนเลยหนูได้กอดได้หอมได้บอกรักเขา ได้ใช้เวลาที่มีทั้งหมดในชีวิตของเขากับหนูร่วมกัน หนูมองว่าคนที่ไปหาเงินคือคนเสียสละหนูอยู่ตรงเนี้ยหนูได้เปรียบค่ะ <laughs>
เคยรู้สึกไหมว่า ท้อ
มีบ้างค่ะแต่ว่า ไม่นาน
เหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูมีหลักในการดูแลใจตัวเองยังไงคะหนูถึงได้แบบ เน้นอยากบอกว่าหนูเป็น Wonder Woman นะคะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นผู้หญิงมหัศจรรย์ในความรู้สึกของอาจารย์นะหนูเอาพลังเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาจากไหนอะ
หลักการใช้ชีวิตของหนูคือหนูเป็นคนที่ไม่ชอบความไม่มีความสุข ชีวิตคนเราเกิดมาต้องมีความสุขค่ะ
ค่ะ
วันเนี้ยคุณพ่อหนูป่วยใช่ไหมคะอาจารย์พอคุณพ่อหนูป่วยปุ๊บครอบครัวหนูหาความสุขเข้ามาไม่ได้เลยค่ะแล้วหนูก็มานั่งคิดว่า
ค่ะ
ถ้าคุณพ่อจะต้องป่วยอย่างนี้อีกนานอะแล้วเราจะไม่มีความสุขเลยเหรอหนูก็เลยแบบไปหาความสุขเพื่อมาแทรกความทุกข์ที่อยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม
<laughs> คือหนูมองว่ามันไม่จำเป็นต้องไม่มีความสุขเราสามารถที่จะดูแลคุณพ่อไปพร้อมๆกับความสุขได้นะประมาณนี้เลยค่ะ
เรามองว่านี่ไม่ใช่ความทุกข์แต่มันเป็นสิ่งซึ่งสร้างสุขให้ได้ก็หามันให้เจอ
ไม่ใช่ ใช่ค่ะ
อาจารย์ถามคำถามหนึ่งอาจจะดูน่าเกลียดน่าเกลียดนะหนูอย่าโกรธได้ปะ
ค่ะ ไม่โกรธค่ะ
ถ้าวันหนึ่งพ่อไม่อยู่ล่ะ
ค่ะ ถ้าวันหนึ่งพ่อไม่อยู่ใช่ไหมคะคือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้อาจารย์หนูไม่โกรธอาจารย์เลยเพราะว่าเป็นคำถามเป็นสิ่งที่หนูคิดอยู่ในหัวใจตลอดเวลา
เพราะเขาป่วยแบบนี้แล้วเขาจะอยู่นานไหมเราก็ไม่รู้วันหนึ่ง
ใช่
พระเราก็คงจะให้มีโอกาสกลับไปเข้าเฝ้านะวันใดวันหนึ่งแล้วแต่พระประสงค์ ของพระองค์
ค่ะ
หนูเตรียมตัวเองทุกอย่างพร้อมไหมคะ
หนูเตรียมทุกอย่างแล้ววันนี้เลยค่ะหนูเตรียมโดยการทำทุกอย่างให้ดีที่สุดอันนี้คือการเตรียมของหนูค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหนูไม่ได้คิดว่าคุณพ่อจะจากไปก่อนหนู หนูอาจจะเป็นคนที่จากไปก่อนคุณพ่อก็ได้ชีวิตคนเราไม่แน่นอนหนูคิดแบบนี้เลยอาจารย์เพราะฉะนั้นหนูไม่รู้หรอกว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงหนูจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดไปพร้อมๆกับคุณพ่อแล้วก็ตัวหนูต้องมีความสุข
เรียนเชื่อแล้วค่ะคุณพ่อของหนูต่อให้ป่วย แต่พระเจ้าได้ฝากลูกที่สามารถดูแลเขาได้อย่างเหมาะสมไว้กับครอบครัวนี้หนูเป็นของขวัญของคุณพ่อคุณแม่จริงๆนะลูกคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะนะคะวันนี้ถ้าสมมุติว่าจะถามหนูสักนิดหนึ่งว่าถ้ารายการของเราอยากมีอะไรให้หนูไปใช้ ต่อยอดในการทำความดีหนูคิดไหมคะว่าหนูอยากได้อะไรลูก
หนูก็อยากได้พวกผ้าอ้อมผู้ใหญ่แผ่นรองซับอะไรประมาณนี้ค่ะ
มันเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะ
ใช่ค่ะคือมองว่าแบบอุ๊ยราคาไม่เยอะแต่ด้วยความที่เป็นผู้ป่วยที่จำเป็นจะต้องใช้ทุกวันและวันละหลายๆแผ่นเยอะมากอาจารย์ค่ะ
น้องเบลคะอยากให้น้องเบลพูดอะค่ะ ต่อให้ไม่ต้องดูแลพ่อแม่แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่เราคิดว่าเราต้องดูแลเขา เราต้องทำให้ดีที่สุดอย่างที่น้องเบลทำนั้น มีอะไรจะบอกแนะนำเขาไหมคะว่าควรทำ
ค่ะ สิ่งที่เบลอยากพูดกับทุกๆคนเลยนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นพ่อแม่นะใครก็ตามหนูอยากจะบอกว่าชีวิตเป็นสิ่งสำคัญมากๆอย่างวันนี้ถ้าสมมติว่าเป็นหนูเองที่เป็นคนนอนติดเตียงอยู่หนูอยากได้รับการดูแลที่ดีไม่มีใครอยากได้รับการดูแลที่ไม่ดีค่ะเพราะฉะนั้นเอาใจเขามาใส่ใจเราการที่หนูดูแลพ่อวันนี้หนูแค่เอาใจเขามาใส่ใจเราอยากได้รับการดูแลแบบไหนหนูก็จะดูแลคุณพ่อแบบนั้นเพราะชีวิตหนึ่งมีค่าและทุกๆคนที่ยังนอนอยู่เขามีลมหายใจแสดงว่าเขามีจิตวิญญาณของความเป็นมนุษย์ค่ะ
เน้นคงไม่มีอะไรจะสรุปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมคะเน้นคิดว่ารายการทำดีได้ดีโชคดีมากค่ะ ที่เราได้แขกรับเชิญที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความดีและมีคุณค่าต่อสังคมขนาดนี้นะคะเป็นกำลังใจนะคะขอให้น้องเบลไปเปิดป้ายแล้วก็ได้อะไรต่อมีอะไรติดไม้ติดมือกลับไปเยอะๆนะคะขอบคุณน้องเบลค่ะลูก
ค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังๆจากนี้ที่เรา เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้
สนับสนุนโดย ยาดมสมุนไพรตราโบแดงมีสูตร2ขวดสีแดงแล้วนะ รู้ยัง ยาประสะไพลแคปซูล แนะนำสำหรับผู้หญิง
กลับมาช่วงนี้นะคะ พบกับพวกเราสองคนค่ะออมแล้วก็พี่เบลนะคะ และช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเปิดแผ่นป้ายรับเงินรางวัลกลับบ้านค่ะ พี่เบลเป็นยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นมากค่ะ
พร้อมที่จะเล่นเกมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกติกากันเลยค่ะ กติกาการเปิดแผ่นป้าย ทางรายการจะมีแผ่นป้าย 6 แผ่นป้าย แต่ละแผ่นป้ายจะเป็นรูปผลิตภัณฑ์สินค้าตราโบแดง ทางเราจะเปิดแผ่นป้ายแต่ละแผ่นป้าย 3 วินาที เพื่อให้ผู้ร่วมรายการจดจำทั้งหมดจนครบ 6 แผ่นป้าย หลังจากนั้นแขกรับเชิญต้องเลือกแผ่นป้ายไปวางเรียงให้ถูกตำแหน่ง โดยจะมีโลโก้รายการทำดีได้ดีอยู่ 2 แผ่นป้าย ซึ่งต้องวางเรียงไว้ที่ตำแหน่งที่ 1 และ 6 ตามรูป และแผ่นป้ายที่เหลือจะเป็นคำว่าทำดีได้ดี คำว่าดีจะมีตัวเลขกำกับทั้ง 2 แผ่น ต้องวางเรียงให้ถูกต้องตามตำแหน่งในรูป ถ้าเรียงถูกต้องตรงกัน จะได้รับรางวัลแผ่นป้ายละ 5,000 บาท รวมมูลค่าทั้งหมด 20,000 บาท พี่เบลเข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยที่แผ่นป้ายแรกค่ะ ยาประสะไพรแคปซูล คำว่าได้นะคะ แผ่นป้ายต่อไป ยาบรรเทาอาการปวดเมื่อยชนิดแคปซูล
ค่ะ
เป็น D2 นะคะ แผ่นป้ายที่ 3 ยาดมสมุนไพรตราโบแดง เป็น D1 นะคะ แผ่นป้ายที่ 4 ยาแก้ท้องเสียตราโบแดง เป็นโลโก้นะคะ แผ่นป้ายที่ 5 ยาดมสมุนไพรสูตร 2 ตราโบแดง เป็นแผ่นป้ายโลโก้นะคะ และแผ่นป้ายสุดท้ายค่ะ ยาระบายชนิดแคปซูล เป็นคำว่าทำนะคะ ครบทั้ง 6 แผ่นป้ายแล้วยังจำได้อยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
งั้นเราจะทำการสลับแผ่นป้ายขอให้พี่เบลหันหลังไปสักครู่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
พี่เบลพร้อมที่จะวางแผ่นป้ายหรือยัง
ค่ะ <laughs> พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย แผ่นป้ายแรกวางไว้หมายเลขไหนดีคะ
ตาโบแดงหมายเลข6ค่ะ
หมายเลข 6 นะคะ แผ่นป้ายที่ 2 ค่ะ หมายเลขไหนดีคะ
หมายเลข1ค่ะ
หมายเลข 1 นะคะ แผ่นป้ายต่อไปค่ะ หมายเลขไหนดีคะ
หมายเลข2ค่ะ
หมายเลข 2 นะคะ
เอ๊ะหมายเลข4ค่ะ
หมายเลข 4 ใช่ไหมคะ
พูดผิด <laughs> ใช่ค่ะหมายเลข4
เหลืออีก 3 แผ่นป้ายแล้วค่ะ หมายเลขไหนดี
ยาระบายหมายเลข5ค่ะ
หมายเลข 5 นะคะ เหลืออีก 2 แผ่นป้ายสุดท้ายแล้วค่ะ หมายเลขไหนดีคะ
หมายเลข3ค่ะ
หมายเลข 3 นะคะ และแผ่นป้ายสุดท้ายก็ต้องเป็น
หมายเลข 2ค่ะ
หมายเลข 2 นะคะ
ค่ะ
มั่นใจไหมคะ
ไม่มั่นใจเท่าไหร่ค่ะ
ไม่มั่นใจเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ แผ่นป้ายแรกต้องเป็นโลโก้ทำดีได้ดี
ค่ะ
คิดว่าใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่แน่ใจ
ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ มาดูกันที่แผ่นป้ายที่ 2 ต้องเป็นคำว่าทำ ทำไหมคะ ทำไหมคะ ยังไม่ใช่ค่ะ ต่อไปนะคะ แผ่นป้ายที่ 3 ต้องเป็นคำว่าดี แต่ต้องเป็น D1 D1 ไหมคะ D1 ไหมคะ
อ๋อ
ยังไม่ใช่นะคะ
ไม่เห็นเลย
ต่อไปแผ่นป้ายที่ 4 ต้องเป็นคำว่าได้
ค่ะ
แต่ว่าได้เราอยู่ตรงนี้แล้ว
อืมไม่เป็นไรค่ะ
ยังไม่ใช่นะคะ มาดูกันที่แผ่นป้ายที่ 5 ต้องเป็น D2 แต่ว่า D2 อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และแผ่นป้ายสุดท้ายก็ต้องเป็นโลโก้ แต่ว่าโลโก้อยู่ตรงนู้นแล้ว
ค่ะ
ขอเชิญตรงกลางเลยค่ะ
ค่ะ
สรุปแล้วนะคะ พี่เบลยังทายไม่ถูกนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ทางรายการยังมีรางวัลปลอบใจให้เป็นมูลค่า 5,000 บาทค่ะ และนอกจากนี้นะคะ พี่เบลยังจะได้ของที่พี่เบลได้ขอไว้ด้วย จะเป็นอะไรไปพบกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลยค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้อยู่กับคุณพัชรวลัยพงษ์พมรค่ะเธอเป็นนักแสดงเรื่องเพลงรักพยัคฆ์ลายค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุ้ยสวยขึ้นอีกแล้วอ่ะ
ขอบคุณค่ะอาจา
ค่ะวันนี้น้องพัชรวลัยของเรานะคะจะมามอบเงินรางวัลแล้วก็สิ่งของเพื่อเป็นการต่อยอดในการทำความดีให้กับน้องเบลของเรานะคะเรียนเชิญค่ะ
รย์ ค่ะ ค่ะ
น้องเบลมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องเบลค่ะอันนี้คือสิ่งของที่ตอนเราคุยกันน้องเบลบอกอยากได้เธอจะเอาของทั้งหมดตรงนี้ไปทำอะไรคะ
ใช่ค่ะ เอาไปให้คุณพ่อเพราะว่าใช้เยอะมาก
อ๋
อื
ค่ะ
ม
อแล้วเมื่อกี้นี้น้องเบลไปเล่นเกมได้เงินรางวัลเท่าไหร่คะหนู
ยังไม่ได้ค่ะ แต่ว่าให้เป็นรางวัลปลอบใจ 5,000 บาทค่ะ
อ่า
โอเคค่ะอย่างน้อยก็ยังได้อีก
ค่ะ
5,000 บาท
ใช่
ใช
ติดไม้ติดมือทำ
ค่ะ
่
พิธีมอบกันเลยค่ะมอบกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะน้องน้ำมนต์ให้กำลังใจน้องเบลหน่อยสิ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
น้องเบลนะคะน้องมนต์ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องเบลเพราะว่าติดตามคลิปที่ดูแลคุณพ่ออยู่
ค่ะ อุ๊ยขอบคุณค่ะ
น้องมนต์รู้สึกว่าความกตัญญูเนี่ยเป็นสิ่งที่สูงสุดสำหรับการเป็นลูกเลยแล้วน้องเบลทำได้ดีมากๆเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณนะคะ
ปรบมือ และสำหรับใครก็ตามนะคะที่พบเจอเรื่องราวความดีในสังคมสามารถแนะนำเรื่องราวเหล่านี้มายังช่องทางด้านล่างที่หน้าจอได้นะคะท่านใดได้ออกอากาศจะได้รับของสมนาคุณจากผลิตภัณฑ์ตราโบแดงมูลค่า 3,000 บาทค่ะพบกันนะคะกับเรื่องราวการทำความดีที่เข้มข้นแล้วก็น่าสนใจได้ในรายการทำดีได้ดีค่ะ 4:50 น.ทุกวันพฤหัสทางช่อง 7 HD นะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะวันนี้พวกเราทุกคนลาคุณผู้ชมนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เก็บรอยยิ้มของเราเอาไว้ดังเดิมจากนี้ที่เราต้องไกล หากพรุ่งนี้จะ
เป็นดาราสวยออกไปทำความดีทำด้วยความจริงใจหรือเปล่าเพราะว่าเธอสร้างภาพ
การที่เราทำจิตอาสาแบบนี้เราไม่ได้ได้เงิน
ใช่
บางทีใช้เงินตัวเองในการไปช่วยเขาด้วยซ้ำ
เคสแรกที่ออกไปจำได้ไหม
มีคุณแม่ท้องแก่คนหนึ่งด้วยความที่แบบว่าจิตวิญญาณเราอะเราก็ก้มลงไปดูนิดนึงพอเราก้มลงไปคือหัวเด็กโผล่ออกมาละ ชีวิตเนี้ยเราแบบมาถึงจุดสูงสุดของการที่เราได้ทำความดีแล้ว
เราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้เหมือนกันค่ะมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เมลเริ่มก้าวเข้าสู่วงการแบบปอเต็กตึงจริงๆ